นักเรียนเลขที่ 30 ที่ไม่มีตัวตน พี่ส้มครับ ผมถามหน่อยดิ ห้อง ป.6/2 ที่ผมประจำชั้นเนี่ย ปกติมีนักเรียนกี่คนครับ ก็ 39 คนไง ตามใบรายชื่อที่พี่ให้ไปนั่นแหละ ทำไมเหรอ เด็กโดดเรียนเหรอ ไม่ใช่โดดครับพี่ แต่ผมว่ามันเกิน คือในใบรายชื่อมันมี 29 คน แต่เวลาผมนับจำนวนเด็กในห้องทีไร ผมนับได้ 30 คนทุกคาบเลย เด็กคนที่ 30 เนี่ย เป็นเด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆ ผอมๆ ผิวขาวซีดมาก ตัดผมหน้าม้าเต่อๆ เธอชอบนั่งอยู่โต๊ะหลังสุดริมหน้าต่าง ที่สำคัญคือ เธอไม่ค่อยพูดกับใคร นั่งนิ่งๆ จ้องกระดานตาไม่กระพริบ นัด แกแน่ใจนะว่าเห็นเด็กคนนั้นจริงๆ แน่ใจสิพี่ ผมยังเคยเรียกเธอตอบคำถามเลย แต่เธอไม่ตอบ เอาแต่ก้มหน้า ผมถามเพื่อนในห้องว่า ไอ้คนนั้นชื่ออะไร เด็กคนอื่นก็เงียบ หันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูด เมื่อวานเย็น ผมเลยตัดสินใจอยู่เคลียร์งานดึก กะว่าจะรอเจอเธอคนนั้น เพราะเห็นเธอยังไม่กลับบ้าน เธอนั่งทำการบ้านอยู่คนเดียวในห้องมืดๆ ผมเดินเข้าไปถาม หนูชื่ออะไรลูก ครูหาชื่อหนูในใบรายชื่อไม่เจอ ครูจะได้ลงคะแนนให้ถูก เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ หน้าเธอเศร้ามาก แล้วตอบเสียงเบาหวิวว่า หนูชื่อแก้วค่ะ ครูอย่าตัดชื่อหนูออกนะ หนูอยากเรียน หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ผมก็รับปากว่าจะไปจัดการธุรการให้ พอรุ่งเช้าวันนี้ ผมไปค้นดูแฟ้มประวัตินักเรียนย้อนหลังที่ห้องวิชาการ พี่รู้ไหมผมเจออะไร ครูส้มกลืนน้ำลาย เจอแฟ้มสีแดงใช่ไหม ใช่พี่ แฟ้มเปื้อนฝุ่นของปีการศึกษา 2545 ในนั้นมีรูปเด็กหญิงชื่อแก้วตา หน้าตาเหมือนเด็กคนเมื่อวานเปี๊ยบ แต่ในใบประวัติเขียนตัวแดงเถือกคาดไว้ว่า จำหน่ายออก เสียชีวิต ผมอ่านรายละเอียดดู น้องแก้วตาเสียชีวิตเพราะพัดลมเพดานหล่นใส่หัว กลางห้องเรียน ขณะที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่คนเดียวตอนเย็น สมองบวมตายคาที่ ครูส้มถอนหายใจ พี่กะแล้วว่าแกต้องเจอ น้องแก้วเขาเป็นเด็กเรียนดีมาก เขาผูกพันกับห้องนั้น ทุกๆ ปีพอมีครูใหม่ย้ายมา น้องแกจะออกมาให้เห็น เพราะแกกลัวครูใหม่ไม่รู้ว่าแกนั่งตรงนั้น กลัวครูจะไปแย่งที่แก หรือเอาใครไปนั่งทับที่แก ยังไม่จบนะพี่ เมื่อเย็นนี้ก่อนผมออกมาเนี่ย ผมกลับไปที่ห้องนั้นอีกรอบ กะว่าจะไปจุดธูปบอกน้องเขา แต่พอผมเปิดประตูห้องเข้าไป ผมเห็นพัดลมเพดานตัวเก่าที่อยู่ตรงโต๊ะหลังสุด มันหมุนเอง เอียด อาด เอียด อาด ทั้งที่ผมสับคัทเอาท์ลงหมดแล้ว แล้วผมก็เห็นน้องแก้วนั่งอยู่ที่โต๊ะเดิม แต่สภาพน้องไม่เหมือนเมื่อวาน หัวน้องบยุบลงไปครึ่งซีก เลือดสีดำไหลอาบหน้า ตาข้างหนึ่งถลนออกมาห้อยอยู่ที่แก้ม น้องหันมามองผม แล้วแสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันที่แตกละเอียด ชี้มือไปที่สมุดเช็คชื่อในมือผม แล้วพูดเสียงแหบๆ ว่า ครูคะ วันนี้ครูยังไม่เช็คชื่อหนู เช็คสิคะ เช็คเดี๋ยวนี้ ผมโยนสมุดทิ้ง แล้ววิ่งป่าราบออกมาเลยพี่ พี่ว่าพรุ่งนี้ผมควรทำไงดี ผมไม่กล้าเข้าสอนห้องนั้นแล้ว พรุ่งนี้แกต้องเข้า แล้วแกต้องขานชื่อน้องแก้วตาด้วย ทำเหมือนเขาเป็นนักเรียนปกติ เพราะครูคนเก่าที่ลาออกไปน่ะ เขาไม่ยอมขานชื่อน้อง คืนนั้นน้องถึงตามไปนอนด้วยถึงบ้านพักครูเลยนะ เชี่ย พี่ส้ม คืนนี้พี่ไปนอนเป็นเพื่อนผมที่บ้านพักหน่อยดิ